เอาเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีบังใหญ่ครับผม บังใหญ่ทักทายคนดูหน่อยเร็ว อ้าวบังเงียบไปซะแล้ว อ๋อบังเพิ่ง reload บังทักทายคนหน่อยครับบังทักทายคนดูหน่อย
อ่ะ สวัสดีครับผมบางใหญ่ครับ
โอ้ สวัสดีครับพวกเราจากช่อง SecretEarth ครับ จริงๆต้องมี3คนใช่ไหมบังวันนี้อีกคนหนึ่งหาย
ครับไม่ว่างครับภารกิจเขาเยอะ
โอ้โห ทีเด็ดเลยคนนั้นน่ะช่วงนี้ ช่วงนี้ ลิตเติ้ลติดไอ้นี่อยู่ ติด Marvel Future อยู่ เกมใหม่
มันเป็นช่วงของกระแสครับ
ช่วงกระแสนะบังนะ จริงๆ
ครับผม
แต่พวกเราแบบ PUBG ไงเรามันสิง PUBG ไง
เรามาสายบู๊อยู่แล้ว
อ้าว
บู๊ล้างผ่านไม่มีที่สิ้นสุด
อย่างงั้น โหเครื่องบินสวยอ่ะ เดี๋ยวเราไปลงไหนกันดีท่าเรือป่ะบัง
ที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้
โอเค end point เลยนะ
ที่ไหนก็ได้ที่ได้ไก่มากิน
เอาเข้าจัดไป กดไลค์ให้บังรัวๆเลยครับจังหวะนี้ ใครชื่นชอบคำพูดบังกดไลค์รัวๆครับผม บังไปแล้วนะ
ครับผม
ไปเลย ยาวๆครับผมจังหวะนี้ โอ้บังมีคนตามเรามาเปล่า ดูรอบๆให้นะ โอ้ยมี
เดี๋ยวดูให้ดูให้
ไอ มีอยู่บังมีอยู่45ฝั่ง45โอ้ยเยอะเลยหลายคู่เลยบัง
ไปบ้านส้มเลยบ้านส้มเลยตรงนั้นแหละนั่นแหละสองหลังเลยคนละหลังไปกันเลย
อันนี้แหละตรงนี้แหละ โอเคโอเค
เราไปหาอาวุธวัตถุอุปกรณ์กันดีกว่า เราไปสร้างอุปกรณ์
หาอุปกรณ์ก่อนเอ้ยข้างหน้าบังข้างหน้า2คนไปลงหน้าเรา
อ่ะหน้าไงก็ช่างเอาอุปกรณ์กัน
โหได้ M16
เราต้องทำอุปกรณ์
นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่าอะไรอย่างงี้ป่ะโหเสียงคุกคลิปหาย
ประมาณนั้น
เฮ้ย
เจอแต่หน้าไม้
โหบัง เดี๋ยวนะบังผมดูให้ โหข้างหน้าไอ้โกดังอ่ะมีแน่2ตัวเอ้ยมีแถวนี้บังแถวนี้
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
เก็บเลยเก็บได้เปล่า
เราไปหนึ่งดอกเราไปหนึ่งดอก
เอ้ย เรียบร้อย แตกหนึ่งครับ
พอดีเลย
บังรุดดูของเลยบัง
ได้เติม
รูดของเลย
กำลังต้องการปืนอยู่พอดีเลย
โหปืนผมแบบ M16 อ่ะ
ไปไปไปลุยต่อลุยต่อ
โอ้ผมไม่ชอบปืนนี่เลยบางแบบมันยิงได้ทีละ3 นัดอ่ะ
แต่มันแรงอยู่นะ
มันแรงมันนิ่งแต่มันยิงเป็นแบบ full auto ไม่ได้ เฮ้ยบังหน้าตัวนึงบังเห็นป่ะ
ไหนไหน ไหน ตาม
วิ่งเข้าโกดังบังวิ่งเข้าโกดัง
ไปกำลังวิ่งไป
วิ่งเข้าโกดังตัวนึง
เดี๋ยวเรากำลังวิ่งไปวิ่งไป
อยู่ในโกดังตัวนึง เฮ้ย รอผมละบนเขาบนเขา
หนีไป
เออดาวแล้ว เฮ้ยบังบังบัง โดนว่ะ
หนีก่อนหนีก่อน
ไม่ผมดาวแล้ว
ผมอยู่ห่างไกล
ผมยิงตัวหนึ่งตายแล้ว เดี๋ยวผมคานขึ้นไปหาบังเข้ามาซับให้หน่อย น่าจะ
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
โอเคน่าจะ มาไกลอยู่ เดี๋ยวบังลองวนหาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิพวก
ไหวไหมบังไหวไหม
กำลังคิด หาตัวไม่เจอฮะ
มันอยู่ข้างหลังบังอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคานมาหาบังละข้างล่างบังข้างล่าง สวย
ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว
โอเค โอ้โหแบบ
น่าจะไม่แล้ว
เพื่อนมันแหละมาสอยผมเมื่อกี้
อืม
โอ้โหแล้วปืนผมไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ ขอบคุณบังครับผม
ปืนไม่เป็น ปืนนี่ไป ไม่เป็นเอาปืนนี่ไป
ไม่
เอาปืนนั่นมา
เป็นไรเดี๋ยวผมหาใหม่บังเก็บไปเลย เก็บ AK ไปเลยมันหมดลูกแล้วตอนนี้
โอเคโอเค
เดี๋ยวไปดูในกล่องเผื่อมันมีปืนให้
ไปไปไป
เฮ้ยมีเฮ้ย
มีรถด้วยข้างหน้ามีรถเสร็จสับเลย
ได้ AK เฮ้ยกูสกาป่ะผมเอาสกาแล้วกันนะ
เอาไปเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรบังเก็บไปเลย ผมได้ AK มาแล้วบังเก็บสกาไปเลย เฮ้ยมีกระสุน AK ป่ะ
โอเคโอเค
มีกระสุน AK ไหม ขอสัก 30 นัดหน่อย
มี มีอยู่
ไม่พอใช้ป่ะ ไม่มีเลยอ่ะไม่มีสักกระบอกเลยตอนเนี้ย
ไปไปไป ได้ไหมใช่ไหม
เจอแป๊บนึงนะ โอเคขอบคุณครับ
ต่อเลยต่อเลย
ไปหาของก่อนป่ะเราต้องหาของก่อนอ่ะ
ได้แล้วฟาร์มก่อนเลย
เดี๋ยวไป ย้ายที่ฟาร์มก่อน เฮ้ย
เออ ละนิดหน่อย ลูกกระสุนก็ไม่มี
มาหาที่ฟาร์มก่อน ย้ายที่ฟาร์มก่อนบ้าง
ฟาร์ม ฟาร์ม
I need a helmet.
ขึ้นรถเร็ว แบบ เถื่อนเกิน
ไปไป
ไป เดี๋ยวผมย้ายที่ฟาร์มก่อน ไปโน่นเดี๋ยว จุดไหนของเยอะบ้างแถวข้างหน้าป่ะ ไปใกล้ๆหน่อยนะ
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวหาจุดนี้ก่อน จุดข้างหน้าก็ได้โอ้แบบ เถื่อนเกิน โอเคเดี๋ยวเอาหมู่บ้านนี้ก่อนนะ
โอเคโอเคล่าของกันเลย
โหแบบของไม่มีอะไรเลยอะ ไปก่อน มันไม่ฟูอะไรเลยอะของโอ้โห เออลั่นนี่มีอะไร เฮ้ยมีข้างหลังเอ้ย
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ดาวจริงตายละแถวนี้มีป่ะเคลียร์
เออ
มาคนเดียว เฮ้ยเดี๋ยว มีอีกระวังนะ
โอเคกำลังไปหา
เจอแล้วบังเจอแล้ว ดาว
โอ้วงบีบวงบีบ
ไป ขี่รถมาเลยบัง
วงบีบ
เดี๋ยวเข้าวงก่อนเดี๋ยวค่อยไปหาที่กันได้ บังรถขับรถมาเลย
อยู่ไหนก็ไม่รู้รถ
เดี๋ยวผมไปเอาเองเดี๋ยวผมไปเอาเอง มาที่รถเลยบัง
กำลังไปกำลังไป
ไป
ไหนรถ
จุดนี้ขึ้นเร็วไปแล้ว
ไปไปไป
โอ้วงบีบไวโคตรเลย ไม่ได้ดูวงลืมดู
ไปอยู่ไปไป
โอ้ต้องข้ามน้ำมาวะไม่ไรได้อยู่ ไป บังเตรียมพยาบาลมาใช่ป่ะ
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
โอเค โอ้โหแล้วแบบ
กำลังใจ
หนักจริงหนักจริง ข้างหน้าว่าบังผมว่าแบบเตรียมพยาบาลเตรียมบูเลยอะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาก่อนเอาก่อน
เอา
เจอป่ะเจอป่ะ
มันยิงแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อน
ระวังระวังระวัง
ระวังระวังแป๊บนึงนะเดี๋ยวเติมพยาบาลก่อน
ตรงนี้ตรง
ขอเติมเลือดก่อนแล้วเดี๋ยวนะ
โอเคหาที่แอบเอาเลย
แอบแล้วแอบแล้ว
ตอนนี้เราต้องยัง
แอบดูแอบดูเข้าบ้านเลยนะเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย แล้วกระสุน
โอเค
ก็ไม่ค่อยพอด้วย เพิ่งได้มา39ลูกเอาอะไรไปยิงเขาอะนาย เจอว่าบาง
ไม่เจอ
นะเดี๋ยวนะ
อาจจะยิงกันตายไปเองเรียบร้อยแล้วก็ไม่
น่าจะใช่ผมว่าเราเข้าวงดีกว่าปะ ขยับที่ฟาร์มน่ะ
ไปเข้าวงแล้วเข้าวงเอารถมา
ขยับที่ฟาร์มไป ฝั่งโน้นซะหน่อย ย้ายไปแผ่นดินใหญ่
ไปเลยไปเลย
โอ้โหจริงด้วยบางมันยิงกันตายแล้วจริงๆด้วยเกลื่อนถนนเลย โหข้างหน้าบางข้างหน้าอีกวะ บางอย่างหน้าปะ ชนไปหนึ่งดอกสวย
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน
นี่ไปเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
รีบไปเลยใช่ไหม ขึ้นโนนมาแล้วส่องมาเลยเห็นว่าส่องได้ส่องมาเลย
ไปเลย
ให้วนป่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องรอ
ไม่วนใช่ไหมไปแล้วนะ
ไปเลย
เดี๋ยวบ้านแดงน่ะ
ข้างล่างข้างบนเลยมีสองตัว
บ้านแดงข้างหน้านะบ้านแดงข้างหน้า อ่ะ
ดักเลยดักเลย
เดี๋ยวบ้านนะ ลั่นบังลั่น
ไปจากข้างบนแต่ละมา เผื่อมันมาจะได้แก้แค้นกลับ
กระสุนแบบ
เมื่อกี้มันดักซุ่ม เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ศาสตร์ ได้ไหมได้ไหม
Enemy!
ได้ปะได้ปะ
ไม่ตาย ไม่ตายไม่ตาย
ไหนฝั่งไหน โดนว่าโดนว่า โอ้โหเย้ย
Enemy down!
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้โหแบบแม่ง ชิบหาย
ไม่ตัวไม่ตัวนู้นนู้น
เจอป่ะเจอป่ะยิงมันยิงมัน โอ้โหดูปืนผมดิ
Enemy! Enemy down! Enemy!
ดาวแล้วดาวแล้วมีตัวมีตัวมีตัว
เออ
กำลังหาอยู่ที่ไหน
AK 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 เอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวแล้ว
สกาสกาสกาโดนสกาสอย มีสการะวังนะมีสกามีสกาแถวเนี้ย เอ้ยไม่ใช่สกา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
แป๊บนึงก็นะ ผมโดนไอ้นี่
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
โดนคาสอยเมื่อกี้ ระวังนะมีคานะคาแถวนี้
ไม่ตายแล้ว
มันมีปืนคานะมันเพิ่งสอยผมมา เจอบางเจอไหมเจอไหมเจอไหม
เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้ว
เดี๋ยวผมขับรถไปหา โอ้โหแล้วแม่ง airdrop ลงตรงนี้ด้วยนะ เฮ้ยรถข้างหน้าบางมีรถมา
จอดด้วยจอดด้วย
มันเลยไปนู่นมันเลยไปนู่นมันขับเลยไปนั่นนะมันวนมาหาผมแล้ว
เฮ้ยแอบแอบก่อนแอบก่อนเฮ้ยมันมีข้างล่างคนนึง
มันวนไปหาผมแล้วมีคนเดิน
เออเข้าแล้ว
บนบ้านน่าจะบนบ้าน
ระวังระวังมีคนเดินอยู่
อยู่บนบ้าน มันพยายามจะชนผม อยู่บนบ้าน
ระวังระวังนะ
ผมเดินขึ้นบ้านมาแล้ว ตายแล้วตายแล้วมันแอบอยู่ในบ้านเลย
ระวังเมื่อกี้รถมันอยู่แถวนี้
มันไปมันขับไปเมื่อกี้ ตรงไหนนะบาง
นี่
ผมรีโหลดอยู่
เดี๋ยว
นั่งไว้นอนไว้นอนไว้ มันยิงมาจากฝั่งนี้ เหมือนพยายามจะยิงผมอ่ะ
มันยิงนี่แล้วเหมือนกันอ่ะ
แม่งมันแอบอยู่ในบ้านเลยเมื่อกี้ตัวนึงอ่ะ
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
เหลือ4คู่นะตอนนี้เหลือ4คู่
เจอแล้วเจอแล้วอยู่บนนู้น
เดี๋ยวจะพึ่งนะใจเย็นใจเย็น บังเอา scope เวล6ป่ะ
อยู่ตรง 250
เอา scope เวล6ไหม
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่มีทนาย มีแต่ทนายธรรมดา
เดี๋ยวผมไปเก็บกระสุนหน่อยนะ
เออ
คร
ระวังด้วยระวังด้วย
บยังโอ๊ยโอ๊ยลั่นไม่มีอะไร ดาวแล้วเหรอ
ยัง
โอ้
260 260
ย แป๊บนึงก็นะ
250ระวังระวัง อย่ารวมตัวกันเดี๋ยวมัน
มันอ๋อมอยู่บนเขาใช่ไหม
ช่วยไม่ทัน เออนั่นแหละ เออ
ผมเห็นอยู่มันเป็น AW ใช่ไหม
ไม่รู้เป็นอะไร นี่ก็พยายามสอนอยู่เนี่ย
AW AW AW
ผมได้ airdrop เมื่อกี้
AW AW โอ้ย
หาที่แอบก่อนหาที่แอบไม่ไหวหาที่แอบก่อน
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาในบ้านแล้วโอ้ย มันบีบมาแล้วว่ะบัง ต้องออกแล้วอ่ะ
มีก็ลุยลุยลุยไปไหนแล้ว ลุยลุยลุย
ออกแล้ว
มันจะรู้อยู่แล้วว่ายังไงเราก็ต้องไป
ใช่มันอยู่บนเขาน่ะ
ลุยลุยเลย
ผมขับรถไปเสี่ยงตายเลยแล้วกันนะผมสละชีพเลยนะกันมาบ้าง
เอาไปเลย เหยียบมันเลย
ผมสละชีพเลย
ไปเลยไปเหยียบมันเลย
โอ้ยชนรถชนรถ
ไปเลยพยายามเลยขับไม่ได้เหยียบมันเลย
มันอยู่ข้างหน้า2ตัว ผม สละชีพแล้วกันนะบังโอ้ยชนต้นไม้โอ้ย
ก่อนแล้วก่อนแล้วก่อน
โอ้โห เอาเลยบังเอาเลย
แล้วก่อนแล้วก่อน
ผมล่วงแล้วผมล่วงแล้ว
นี่ก็ไม่มีดาวเหมือนกัน
เอาเลยบังเอาเลย
อุ้ยดาวเว้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไร สวยสวยสวยดาวแล้วบัง ความหวังอยู่ที่บังแล้ว เฮ้ยหลังบังหลังโอ้โหเหี้ย โหเหลือ 1-1 โอ้บังเหลือแบบเหลือตัวเดียวจริงๆอ่ะเมื่อกี้ โอ้ สุดยอด โอ้โหมันโอ้โหมันจริงมันจริง เอาแล้วครับ เป็นไงบ้างบัง จากที่ล้างมือมานาน ฝีมือตกไปเยอะเลยนะ <laughs> อ้าวบังผมไปไหนแล้วเนี่ย เอาละครับอ้าว วันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวครั้งหน้ามา3แน่นอน ทั้ง ลิตเติ้ลทั้งบังใหญ่ทั้งผม เดี๋ยววันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วครับหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ ยังไงก็ รักษาสุขภาพกันด้วยช่วงนี้โควิดนะไปไหนก็ยาก ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ถ้าใครผ่านเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ